โลเลยอะ
ถั่วมาขายให้ป้าค่ะพี่น้องเนี่ย เก็บถั่วเมื่อเช้านี่มาขายให้ป้าค่ะป้าก็จะไปตลาดนัด ก็เทออกก่อนแล้วป้าก็ชั่งดู มาขายที่บ้านเขาเลยค่ะ ตอนเย็นป้าก็จะไปตลาดนัด มีอะไรก็มาให้เขาได้ค่ะพี่น้อง
เก็บหอยกันนั่นแหละให้เหมือนเขาเนี่ยให้เหมือนตะพงเนี่ย
ไม่เหมือนอีตาคนนี้
อืมเหมือนตะพงนี่แหละ
งานหกขีดโห
หกขีด
เหลือสี่โลเนี่ย
ก็เล็กเออ
ป้าให้โลยี่สิบพี่น้องขา
ไปขายได้โลตัวเดียว โลนึงได้สามกรัม ได้เมื่อวาน
เนี่ยแกมีของไปขายนะพี่น้อง นี่เขาเรียกขมิ้นเหรอเฮ้ย มิ่งขาว
เดี๋ยวจะปลูกถั่วผักยาวนะ
เออถั่วฝักยาวตอนนี้มันกำลังแพงอยู่น่ะ
เดี๋ยวจะปลูกถั่วผักยาวส่ง
อืม
ตอน
ได้เงินจากบาท
แปดสิบบาท
อ่าพี่น้อง เงินขายถั่วได้แปดสิบบาท ได้ทอดป้ายี่สิบบาท นั่นเห็นไหมดีกว่าไม่ขายเนาะค่ะเนาะ มันมีหมูลงอีกป้าเอ้ย
เออมันไม่มีเพื่อนลงเนาะ มันมี
ถ้าลงก็พอได้อยู่หอย ถ้ามันลงกลางวันน้ำมันนะ
อืม น้ำมันเยอะ
เหนื่อย
เลน
เหนื่อยในเลน
อืม
เดี๋ยวไปหาปลาไหลมาขายให้ก่อนซื้อปลาไหลวะ
ปลาไหลน้ำจืดหรือปลาไหลน้ำเค็ม
น้ำจืด
ปลาไหลน้ำจืด
ไม่มีใครกินนะ
ตอนนั้นป้าก็หาขายอยู่เหมือนกัน แต่ เขาเอาไอ้ไอ้เนี่ยปลาลงไปจุ่มน้ำไว้แล้วมันเข้าอ่ะกระบอกไอ้
กระบอกลัน
เออกระบอกแป๊บอ่ะ
เดี๋ยวจะหา
กลับแล้วพี่น้อง นี่ กลับแล้ว ขายถั่วให้บ้านนี้นะ กลับแล้วจ้ะ ได้แปดสิบบาทจ้ะ สี่โลจ้ะ โลละยี่สิบ โลละยี่สิบ ค่าน้ำมันยังไม่ได้เลย จะให้ลงหาหอยพอกให้ จะลงไหวไหม เจอกันนะคะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ